ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมน่ารักคนนี้กันด้วยครับอยู่กับผมแอดมินโอซามะคนเดิมที่วันนี้มีตัวใหม่เข้ามาพี่ชายเป็น Canyon นะตัวนี้เป็นฟ้าพี่เลิฟเรามาดูว่าจะเป็นยังไงพี่ชายเต็มสิบให้เท่าไหร่พี่ลุยพี่ มาพี่ชายตัวนี้เป็น Canyon ฟ้าพี่ตัวนี้ผมดูแล้วน่าจะเย็นแน่เลยพี่เลิฟตัวนี้มีเม็ดบีบให้ด้วยพี่ชาย เรามาดูกันว่าจะเย็นแค่ไหนพี่ชายไปดูกันเลยพี่ มาพี่ชายตัวนี้เป็น Canyon ฟ้าพี่ตัวนี้มีเม็ดบีบผมบอกเลยตัวนี้โคตรเย็นพี่ชายถ้าใครชอบแบบเย็นๆสะใจนะตัวนี้แบบเย็นแบบว่าคูณสิบเลยพี่ชาย ถ้าในเรื่องความเย็นนะผมให้ อ่าร้อยเต็มสิบไปเลยพี่ตัวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นอ่าความชอบส่วนตัวผมให้ประมาณแปดเต็มสิบละกันพี่ผมไม่ได้ค่อยดูดเย็นนะตัวนี้ถ้าใครชอบเย็นๆผมว่าต้องโดนเลยพี่ชายเดี๋ยวไปดูสรุปอีกทีนึงข้างบนพี่ลุยพี่ มาพี่ชายก็จบแล้วพี่นะสำหรับตัวนี้พี่ชายตัวนี้โดยรวมผมให้ โอเคเลยพี่ตัวนี้ความเย็นผมให้แบบเย็นแบบเย็นจริงๆเลยพี่เย็นแบบเย็นสะใจตัวนี้ ถ้าใครชอบแบบเย็นๆเลยนะพี่นะผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยพี่ชายเต็มสิบผมให้แปดนะได้เป็นความชอบส่วนตัวพี่ชายแต่ถ้าเกิดจะชอบตัวนี้พี่ชายผมทิ้งลิงก์ไว้ให้พี่ แต่ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนพี่ชายคอมเมนต์ไม่ได้เลยผมจะตามดูทุกคอมเมนต์นะพี่นะขอบคุณที่ดูกันจนจบพี่สวัสดีครับ